วัดสี่แยกเจริญพร อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม หลวงปู่หลิวประทับพญาเต่าเรือน เห็นเด่นชัด พระครูปฐมสาธุวัฒน์ พระอาจารย์เทพนะครับ เจ้าวาดวัดสี่แยกเจริญพร ผู้เป็นศิษย์รุ่นท้ายๆ และขอใช้บารมีของหลวงปู่หลิวช่วยพัฒนาวัดในเวลาเพียง สิบสี่ ปีครับ
ผมพลิกฟื้นจากวัดเล็กๆวัดที่อยู่ในหลุมที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ยระยะเวลาสิบสี่ปีเนี่ยสร้างขึ้นมาขนาดเนี้ย ซึ่งหลายๆที่ก็บอกว่าถ้าจะสร้างแบบนี้ได้เจ้าวาดเล็กๆเจ้าวาดที่ไม่มีใครรู้จักแบบเนี้ยอย่างน้อยใช้เวลาถึง สามสี่สิบ ปี
จึงมองเห็นหลวงปู่หลิวและพญาเต่าเรือนได้ทั่วบริเวณวัด
เต้าเนี่ยมันเดินช้าก็จริงแต่มันค่อยๆก้าวก้าวแล้วอย่างมั่นคงก้าวไปข้างหน้าไม่เคยถอยหลัง
ถวายด้วยผักบุ้งและกล้วย
เวลาทำอะไรจะได้ได้มาแบบกล้วยๆเลยใช้กล้วยและอย่างหลวงปู่หลิวชับฉัดกล้วย
ไม่ใช่กุมารทองนะ เป็นรูปปั้นของกันหาและชาลีครับ
ได้สละตัวเองซึ่งเป็นลูกเนี่ยให้เป็นฐานต่อชูชกเพื่อให้พ่อของตัวเองนะได้สำเร็จเพื่อที่จะได้ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในองค์ต่อไปเขาจึงมีพรเรื่องนี้
เทพบันดาลหรืออนาถบิณฑิกะเศรษฐีผู้สร้างวัดเชตวันถวายพระพุทธเจ้า
ได้ขึ้นชื่อว่าเทพบันดาลเพราะว่าสามารถบันดาลที่ที่ขวางแห่งที่สุดของกษัตริย์แต่สร้างมาเป็นวัดได้
เทพสำเร็จหรือนางวิสาขาผู้ขอพรพระพุทธเจ้าได้สำเร็จทุกเรื่อง
พระเราเนี่ยใส่ผ้าเกินสามผืนได้ก็นางขอพรแล้วก็พระเราใช้สบงเพิ่มได้พระเราอยู่กุฏิได้นะนางขอพรให้พระเราเท่านั้นเลย
หลวงปู่หลิวและพระสังกัจจายผสานความลงตัวของศาสตร์ไทยและจีน
หลวงปู่หลิวเนี่ยนับถือพระสักกจายนะว่าเป็นเจ้าแห่งโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ก็เลยเอาหลวงปู่กับพระสักกจายมาตั้งไว้ที่เดียวกันโดยให้มานั่งอยู่ลักษณะของเต่ามังกร
พ่วงถามแรงตอบแรงใช้เวลา สิบสี่ ปีพัฒนาวัดจนมีที่ดินเป็นธรณีสงฆ์ สามสิบเอ็ด ไร่ยังเหลือโบสถ์เงินที่คาราคาซังเปลี่ยนเจ้าอาวาสมาหลายรุ่นทำไมไม่เสร็จสักทีครับ
สมัยหลวงพ่อหลวงปู่ที่ผ่านมาเนี่ยท่านเองอายุเยอะเนี่ยเวลาได้เงินกฐินพระป่ามาทีหนึ่งก็ได้ช่างมาชุดหนึ่งเมื่อได้ช่างมาชุดหนึ่งก็ทำกันไปตามมีตามเกิดตอนมาถึงยุคอาตมาเนี่ยสร้างเกือบจะเสร็จละ ให้วิศวกรได้เข้ามาดูแล้ววิศวกรก็บอกว่าบางอย่างมันไม่ได้มีโอกาสพังค่อนข้างสูงสร้างเสร็จก็พังไม่สร้างมันก็รอวันพังอยู่
โบสถ์สร้างมาหลายสิบปีให้สถาปนิกช่วยออกแบบพิมพ์เขียวเพื่อความปลอดภัยญาติโยมรอหน่อยนะครับสำเร็จในยุคพระอาจารย์เทพแน่นอนครับเจ้านายปูน